Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า วันมหกรรมขายรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เริ่มต้นกันแล้วครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ในปีนี้ครับเรียกว่าจัดหนักลดครั้งใหญ่ฉลองปีที่ สิบสอง ร่วมผลักดันตลาดรถยนต์ในช่วงกลางปีครับ ภายใต้คอนเซปต์เราจะยกโชว์รูมมาขายที่นี่ เรียกว่ารวมกองทัพรถใหม่ รถ used car ตลอดจนรถมอเตอร์ไซค์รวมถึงสุดยอดแคมเปญต่างๆเนี่ยให้ผู้ที่สนใจได้เลือกรับชมอย่างหลากหลายนะครับ ส่วนกองทัพรถใหม่นะครับ รวมถึงรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่จะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง ในคลิปนี้ครับ ผมจะพาชมไฮไลท์แบบเร็วๆรัวๆ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า วันมหกรรมขายรถยนต์ and มอเตอร์ไซค์ ในปีนี้ครับถือเป็นฤกษ์ดีของการฉลองปีที่ สิบสอง ของการจัดงาน เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มทั้งรถใหม่และโปรโมชั่นมากมาย งานในปีนี้ได้ร่วมกับพันธมิตรบริษัท Corner and Nest จำกัด ในเครือสยามสปอร์ตซินดิเคตผู้ถือลิขสิทธิ์การจัดงานบางกอกออโต้ซาลอน มอบความคุ้มค่าให้แก่ผู้บริโภค โดยนำงานแสดงและจำหน่ายรถยนต์ทั้งสองงานมาจัดต่อเนื่องกัน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมงานแบบต่อเนื่อง มาหนึ่งงานได้ถึงสอง feel ทั้งเลือกซื้อรถใหม่และช็อปของแต่งรถครบในที่เดียว ซึ่งถือเป็นโอกาสอันดีที่ผู้บริโภคจะได้เลือกซื้อทดลองขับขี่รถยนต์รุ่นใหม่ และเปรียบเทียบราคาได้อย่างจุใจ ซึ่งเป็นความตั้งใจของยานยนต์สแควร์กรุ๊ปที่อาสายกโชว์รูมชั้นนำมาขายให้ครบครันในงานเดียว สำหรับแบรนด์รถยนต์มอเตอร์ไซค์ที่เข้าร่วมนำเสนอผลิตภัณฑ์มาตรฐานรุ่นใหม่ และรุ่นยอดนิยมเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มทั้งรถยนต์สันดาปและรถยนต์ไฟฟ้า กลุ่มผลิตภัณฑ์รถยนต์ครับ นำโดยค่ายโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย และ ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทยนะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีรถยนต์รุ่นใหม่ๆครับให้เลือกอย่างหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Aeon Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู บี วาย ดี Deepal Denza Ford Geely จี ดับเบิลยู เอ็ม Kia Lotus เอ็ม จี Mini Mitsubishi นิสสัน Omoda and Jaecoo Porsche Volvo Xpeng และ Zeekr เรียกว่าในกลุ่มของรถยนต์มีให้เลือกสรรอย่างหลากหลายครบครัน ทั้งรถไฟฟ้ารถยนต์สันดาป ในทุก segment รวมถึงโปรโมชั่นครับ แต่ละค่ายเนี่ยเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลย ถ้าสนใจก็ลองแวะเข้ามาชมครับ รับรองครับไม่ผิดหวังในงานครั้งนี้ ส่วนผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์หลักๆก็จัดมาเต็มพิกัดครับ ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Lego ดี ที Motor Harley Davidson ฮอนด้า Yamaha Keewell Royal Enfield Suzuki Triumph ก็เรียกว่าแฟนคลับสองล้อ มีให้เลือกสรรเลือกช้อปปิ้งกันอย่างจุใจ นอกจากนี้ครับ ในโอกาสพิเศษฉลองปีที่ สิบสอง Big Motor Sale ภายในงานครับยังจัดให้มีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำ นำความสนุกโดยบอยพีซเมเกอร์ ป๊อปปองกูล ยูกิไหทองคำ วงเกสโนวา และวงสุนทราภรณ์ ถ้าสนใจชมคอนเสิร์ตก็สามารถอัปเดตข้อมูลได้ที่ Facebook ของ Big Motor Sale ยานยนต์ เรียกว่าเขามีอัปเดตกันวันต่อวันตลอดการจัดงาน สำหรับงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า ครับ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันนี้ครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด วันธรรมดาครับ จะจัดตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงครับ ถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ครับ ขยับเวลาจัดมาเป็น สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา งานจัดขึ้นณศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพสำหรับผู้พิการผู้อาวุโสอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป นักเรียนนักศึกษาในเครื่องแบบเด็กๆความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เข้าชมงานฟรี และยินดีต้อนรับน้องหมาน้องแมวในรถเข็น ส่วนงานบางกอกออโต้ซาลอน สองพันยี่สิบห้า เขาจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม เวลาในการจัดแสดงก็เหมือนกับงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า สำหรับคลิปนี้ครับ ก็พาชมงานในเบื้องต้นนะครับ ถ้าสนใจเข้าไปชมรถใหม่ หรือไปจับจองเป็นเจ้าของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ รวมถึงมอเตอร์ไซค์ครับ ในงานก็ต้องบอกว่าโปรโมชั่นเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริงๆ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ สำหรับการติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube สองช่องของเราด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Drivingplace Channel Auto Thailand ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ